มาเบิ่งอึ่งใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง เบิ่งโอ้มีอึ่งอีหลี <laughs> โอ้ยใหญ่แห้งครับกำลังอยากไข่พี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งครับเมื่อคืนนี่ อ๋อพูดนะตัวใหญ่แห้ง ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง อึ่งฝนแรกเด้อครับเด้อนี่อึ่งใหม่ๆสดๆเลย มาโถ
บ้าคือไงแท้
ข้ากะลีพี่น้องเบิ่ง
อู้ไข่ลายแห้งอันนี้พี่น้อง
<laughs> ไข่กูโตครับรับประกันพี่น้องเลยพอดำรับประกันโอ้เบิ่งพี่น้องไข่ออกมาเลย ให้เบิ่งครับ ตัวให้ไข่ครับ ตัวให้ไข่พี่น้องฮู้จักบ่ครับตัวหนึงมันสิจักขีดเบิ่งพอดำสิเลือกตัวใหญ่ๆนี่พี่น้อง
มีแต่ตัวใหญ่ๆพอดำรอบเนี้ย
ติดให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่พี่น้อง
อืม
<laughs> จักตัวสิได้โลนึงนะครับสิลองติดเบิ่ง3โต4โต5โต โอ้6โต7โต8โต
อืม
9โต9โตบ่พี่น้อง
เก้าตัว10ตัวพอดีพอดำตัวละขีดพอดำ
<laughs> เบิ่งเนี่ยพี่น้อง
อู้ไง
ใหญ่ <laughs> 10 โตครับ
คุณนะไปอีกตัวหนึ่งพอดำโอ้ไปแล้ว
11นะพูดนะ
เตรียมโดดเลยพี่น้องคุณนะ
พี่น้องเอ้ยโอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ย ยังหันอยู่เอามื้อนี้ก็วันที่16เนาะ16มีนาคมครับมื้อนี้อ้าวมาแล้วพี่น้องเอ้ยอึ่งใหม่
คุณนะคุณนะพอดำ
ๆแม่นนี่ ตัวใหญ่ๆไข่เลยครับเอาพี่น้องท่านใดสนใจครับหรือว่าอยากได้แบบสดๆก็มาเอาอยู่เฮือนได้ครับเด้อนี่ รับประกัน
ไข่ อู้ตัวใหญ่ใหญ่แห้งพอดำอู้ตัวนี้มันนงจองเด้อ
เบิ่งง่ายๆไม่นกนี่ คือ ซ้ำว่ามีแต่ตัวไข่เลยเนาะ
มันนงจองเด้อตัวนี้นะอู้พอดำ คุณนะคุณนะพี่น้องใหญ่แห้ง
อันนี้เพิ่นเอิ้นอึ่งเผาครับ
ใหญ่แห้งใหญ่กว่าพอดำเลย
<laughs> ตัวใหญ่ๆ
ต้มเด้อพอดำเด้อต้มมื้ออื่นถ้าไปกินได้มื้ออื่นเช้า
เห็นบ่ กินอึ่งใหม่เนาะ ใหม่ๆสดๆครับ
คุณนะพี่น้อง พี่น้องสนใจค่ะเข้ามาเลยเด้อค่ะเด้อก็สักกับพี่มาสนใจไปเด้อค่ะเด้อจัดส่งทั่วไทยค่ะพี่น้อง
เบิ่งทองใหญ่ๆเลยพูดอะ
ไม่ลงมาตัวนี้
เบ่งๆเลยพี่น้อง
ไม่ลงมาตัวนี้นะตัวอ้วนนี่นะ
คุ้มค่าคุ้มราคาอีหลีพี่น้องเลย
น่ารักกันเลยตัวนี้
อึ่งแม่ไข่ครับอึ่งแม่ไข่
ไข่พี่น้องไข่ได้
2567ได้เนาะปีนี้เนาะพอดำได้ก้อนหมูเลยพี่น้องเลย เอาขี้ดินไทน้ำพี่น้องเลยเป็นอยู่ในขี้ดินได้นี่ พอดำว่ามื้ออื่นอย่างซีอันนั้นมื้อนี้เสียวแบบให้พี่น้องมาเอาแบบสดๆเลยนะครับมื้อนี้นะ ถ้าพี่น้องอยากได้เนาะ ไข่
น่ารัก
มนหลอกเลยวะ <laughs> ส่วนมาเอาดินใส่เพิ่นจะบ่ค่อยตายได้พี่น้องเลยเอาใส่ดินใส่ทรายไปครับ ไข่ก็สิบ่ออกได้บัดนี้ แสดงว่าน้ำแห้งเติบแม่นกจนไข่จนลงนองแล้วครับนี่ ฝนแรกฝนเมื่อวานนี่ บางบอนก็แห้งครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับจำนวนจำกัดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ได้มาบ่หลายครับพ่อดำก็ได้สอบเดียวนี่แหละ เอามาหมายปีเบิ้งครับ เถื่อพี่น้องเขาอยากใส่บริการให้ไปส่งเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้อึ่งตัวใหญ่ๆช่องฮักนกชาแนลในเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าอึ่งพ่อดำบ่ต้องห่วงเพิ่นว่า <laughs> ตัวใหญ่เพิ่นว่าเบิ่งใส่กับกระปันพี่น้องซ้ำกระปันเลยตัวละขีดครับ9ตัว10ตัว11ตัวโลครับประมาณนี้เนาะเอาท่านใดสนใจครับอย่าลืมใต้คอมเมนต์พ่อดำนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ